ของผู้สมัคร
สวัสดีเพื่อนช่างทุกคน
เลือกตั้งประธานาธิบดีมีแปดคน
วันนี้ผมจะมารีวิว
นะ คนคนนี้เป็นคนหนึ่ง และเขาก็ไม่ได้เป็นตัวเต็งนะ
การ ซ่อมทีวี
เขาไม่ได้เป็นตัวเต็งเลยนะฮะ
ยี่ห้อนี้
หลังเกิดเหตุนะครับประธานาธิบดีของทางเอกวาดอร์ออกมาแสดงความตกใจและเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ชาร์ป รุ่นสองหนึ่งเอฟ
แล้วก็ประกาศจะไล่ล่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังเหตุลอบสังหาร
อาร์ที สองสองศูนย์
คุณวิเลีย
วงเล็บ บี
วิเซนซิโอนะครับ
ตัวนี้นะครับ
แล้วก็พยายามดูว่าเอ๊ะทำไมถึงคนคนนี้ถึงถูกเก็บ
ลูกค้า แจ้งว่าแสงไม่ออกนะ
นะ มี ลงสมัครชิงตำแหน่งแปดคน
พอดีผมก็ได้ทำการ
คนนี้ก็ไม่ได้เป็นตัวเต็ง
ตรวจเช็คดูแล้วนะครับ
เขาถูกเก็บเพราะอะไร
ตรวจเช็คดูแล้ว
คนนี้เนี่ยเมื่อก่อนเป็นนักข่าวคุณธีระฮะ
ก็ปรากฏว่า ไฟแบตเสียนะ
เขาเป็นนักข่าวและข่าวที่เขาทำนะก็พยายามที่จะไป
ไฟแบตเสีย ผมก็เลย ได้ทำการ
ตรวจสอบ นะเรื่องของ
สั่งไฟแบตมาแล้วนะครับ
ยาเสพติดแก๊งยาเสพติด
สั่งไฟแบต
เรื่องของการ รุกสิ่งแวดล้อม
ไฟแบต
สองประเด็นเนี่ยเป็นเป็นสองประเด็นที่คุณคนนี้เขาถนัด
เบอร์ เจ เอฟ
อ๋อ
ศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งขีด
เขาถนัดจะไปทำข่าวแบบ ทลายแก๊งยาเสพติดหรือว่า
สามสองหก ศูนย์หนึ่ง
พวกที่รุก
เบอร์ของมันนะเป็นของที่
พื้นที่ทำลายป่าสภาพแวดล้อม เขาก็เลยสงสัยว่า แล้วจะถูกเก็บเพราะเรื่องนี้หรือเปล่า และเวลาเขาลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีเนี่ย
ข้างใน โอ้
เขาก็ชูเป็นนโยบายด้วยถ้าเกิดเขาได้เป็น
นี่นะครับ ไฟแบต
ประธานาธิบดีปุ๊บเรื่องยาเสพติดจะต้องถูกจัดการอะไรเงี้ย
มันมีมีเขามีการครอบ
เลยสงสัยกันว่าจะโดนเพราะเรื่องนี้หรือเปล่า
ครอบซีเมนต์เหล็กไว้ด้วยนะครับ
แต่ถ้าเกิดโดนเพราะเรื่องนี้นะ
น่าจะรั่วนะตัวนี้น่าจะรั่วเขาถึงได้ทำการครอบซีเมนต์เหล็ก
คือพูดง่ายๆว่ามีการลงทัณฑ์ เก็บเขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าแก๊งยาเสพติดแก๊งไหน
โอ้ยเนาะ
โอ้โห อันนี้
ลำโพงก็หาย
อันนี้ลำบากเลย
สองด้านเลยครับ
เพราะว่าคนยิงเนี่ย
ไม่มีลำโพง
ตายไปแล้ว พอยิงปุ๊บตัวเองก็โดนตำรวจยิงตายเลย
ลำโพงก็ ช่างคนก่อนก็ถอดกินไปแล้ว
ร้อยเลยก็เลยไม่รู้จะแกะรอยยังไงเออ
สองด้านเลยลำโพงหาย
ตอนนี้ทางประเทศเอกวาดอร์เนี่ยถึงกับประกาศสภาวะฉุกเฉินเลยนะฮะ
ก็
อืม ด้วยเรื่องนี้นะฮะ
ไม่ได้ดูนะครับ นี่จะมาลองเปลี่ยนไฟแบต
มันอุกอาจมากนะใช่ขนาดคนอยู่เยอะๆแบบนี้นะใช่โอ้เห็นไหมฮะ
เขาบอกว่า ไฟเข้าอยู่แต่เครื่องไม่ทำงานนะ
เคยเป็นนักข่าว เคยเป็นสื่อมวลชนมาก่อน
เครื่องไม่ทำงาน
ท่านผู้ชมฮะ เอ่อเมื่อวานนี้
พอดีผม ก็
ไอรัชนก
เช็คดูแล้ว
นะครับ ได้อภิปราย
ไฟแบตหายนะ ไฟแบต
ในสภานะครับ
ไฟแบตช็อต
ด้วยเรื่องของเอ่อกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
ผมก็ได้สั่งไฟแบตจากกรุงเทพมาแล้วครับ
ซึ่งกองทุนนี้เนี่ยปีปีหนึ่งเนี่ยก็จะให้งบประมาณสำหรับ
แถวบ้านผมไม่มี ไม่มีร้านขาย
เอ่อสื่อนะครับหลายๆสำนัก
อะไร ที่ หลายๆเบอร์นะ
นะ รายเล็กรายใหญ่แต่ส่วนใหญ่เนี่ยรายใหญ่ไม่ค่อยได้นะฮะ
ผมก็ต้องทำการสั่งที่กรุงเทพนะ
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เนี่ยจะเล็งเห็นถึงการ ช่วยกัน ช่วยเป็นมือเป็นไม้เป็นแรงสนับสนุนให้สำหรับสื่อเจ้าเล็กๆหรือว่าอาจจะเป็นสื่อรายบุคคลหรืออาจจะเป็นสื่อโซเชียลก็ได้ครับถ้าเกิดยื่นเรื่องเข้ามา
ผมจะทำการถอดไฟแบตออกก่อนนะครับ
แล้วคอนเทนต์น่าสนใจ เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมบ้านเมืองในหลายๆมิตินะครับกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ก็จะพิจารณาเป็นสปอนเซอร์ให้เนี่ย ให้งบประมาณนี้เอาไปทำเรื่องนี้ดีนะไปทำเรื่องของครูไปทำเรื่องของสิ่งแวดล้อมไปทำเรื่องของเด็กๆไปทำเรื่องของจิตอาสาไปทำเรื่องของวัฒนธรรม
อืม
ไปทำเรื่องของประวัติศาสตร์นะฮะและจะทำอะไรก็ได้จะทำเป็น YouTube ก็ได้นะ เออบางคนเนี่ยได้เป็นรายบุคคลนะเป็นยูทูบเบอร์ไม่มีชื่อเสียงเลยแต่ว่าไอเดียดีมากยื่นไปนะเห็นว่าเออน่าสนใจแล้วเผยแพร่ตรงไหนทาง
ไฟ ไฟแบต ถอดไฟแบตออกก่อน
YouTube ในช่องของหนูค่ะ เขาก็ให้
เออ ก็ให้ด้วย
ก็ให้ นะอยู่ที่คอนเทนต์นะทีนี้กองพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ถูกสสคนนี้นะ ของพรรคก้าวไกล นะครับอดีตเคยทำอะไรมาเดี๋ยวเราจะมาว่ากันเขาเริ่มอภิปราย ในสภาเมื่อวานนี้นะลองฟัง ลองฟังคลิปแรกของท่านผู้ชมนะ
รายการกนกยกสยามสัญจรนะคะจากช่อง Top News นะคะ
นี่นะครับ
รายการนี้ได้เงินสนับสนุนไปถึงสี่ล้านแปดแสนบาทเกือบห้าล้านบาทนะคะท่านประธาน มากเป็นอันดับต้นๆในรายงานฉบับนี้เลยนะคะ ดิฉันไม่ทราบว่าท่านที่สนับสนุนเงินให้
เปลี่ยนไฟแบต ตั้งคนก่อนเขาเอา ซีเมนต์เหล็กครอบเอาไว้นะครับ
รายการนี้ทราบหรือไม่ว่าช่อง Top News นี้มีการนำเสนอข่าวในแนวทางแบบไหน
แข็งเป๊กเลย เบอร์มันหายแล้วนะครับเบอร์มันหายเบอร์ไฟแบตมันหาย
หรือว่าเพราะว่ากองทุน
แต่ทีนี้ว่าทางร้านที่ขายอะไรนะเขาพอจะรู้เขาก็เลยจัดส่งมาให้ผม
ชอบ แนวทางแบบนี้นะคะก็เลยสนับสนุน ช่องนี้รายการ
นี่ฮะ
ผมจะใส่ตัวนี้ครับ
รายการลายกนกยกสยามนะฮะ ออกทางช่องท็อปนิวนะฮะนี่ครับ ออกทางช่องท็อปนิว เธอคนนี้ก็ไปพูดในสภา
อืม
ว่ารายการเนี่ยได้รับนะทุนสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์นะฮะ สี่ล้านแปดแสนบาทนะฮะได้มากเป็นอันดับต้นๆ เกือบห้าล้านค่ะท่านประธานนะฮะ และรู้ไหมว่าสื่อช่องนี้จากท็อปนิวเนี่ยท็อปนิวก็นำเสนอข่าวแบบไหนหรือว่ากองทุนชอบการนำเสนอข่าวแบบนี้
อืม
ดูใช้คำพูดนะ
ลงตะกั่วให้มันเรียบร้อยก่อน
แน่จริงเนี่ยก็บอกมาเลย
ว่าเสนอข่าวแบบไหน
เอ อ ไอ้รัชนกเนี่ยแน่จริงบอกมาเลย ลายกนกยกสยามได้รับทุนจากกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ รายการนี้อยู่ในช่องท็อปนิวนะ ซึ่งช่องท็อปนิวนำเสนอข่าวแบบนี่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 ว่าไปเลยในรายละเอียด ว่าไปเลยอย่ามาใช้คำแบบกว้างๆกำกวม
ลงตะกั่วก็ใช้ ไขควงแบนนะครับเนี่ย
หรือตัวเองไม่แน่ใจ
เซาะเซาะข้างๆออกหน่อยมันเป็นคราบตะกั่วนะ
ใช่ไหม รู้ไหมว่าท็อปนิวนำเสนอข่าวแบบไหน เออ
เซาะออก
หรือว่ากองทุนคณะกรรมการกองทุนชอบการนำเสนอข่าวแบบนี้
อืมอืม
ท่านผู้ชมอ่ะผู้หญิงคนนี้นะแตกไปเรื่อย
เอาแปรง
เริ่มจากรายการลายกระโดดยกสยามครับได้รับทุนจากกองทุนพัฒนาสื่อ
ทีนี้เราก็จะมาใส่ทาง
เธอก็ไม่บอก
ซ็อกเก็ตหลอดนี่นะครับ
ว่าที่ได้รับเนี่ย
สาย สายสองเส้น
นะได้จากเรื่องราวคอนเทนต์อะไร
ซ็อกเก็ตหลอดมีสายเล็กสายใหญ่นะครับ
ใช่ไหมฮะ เรานำเสนอคอนเทนต์เรื่องอะไร นะทำไมไม่บอก เน้นนะ ได้ตั้งสี่ล้านแปดแสน ได้มากเป็นอันดับต้นๆเกือบห้าล้านเนี่ยเกือบห้าล้านไม่เอาบอกเกือบสิบล้านไปเลย หรือเกือบยี่สิบล้านไปเลยใช่ไหมฮะ โอ้โหเนี่ยฮะความจริงนะฮะคลาดเคลื่อนเยอะ คลาดเคลื่อนเยอะรายการลายกนกยกสยามเนี่ยเป็นรายการถ้านับตั้งแต่ทำมาจากช่องเดิมนะปีนี้เป็นปีที่สิบนะฮะ แล้วถ้าเกิดไอซ์ชนกเคยแหกตาดูจะรู้ว่ารายการเราเนี่ย ไม่ใช่เรื่องการเมือง
อืม
ไม่ใช่เรื่องการเมืองนะครับเป็นรายการ ปกิณกะวาไรตี้ กึ่งกึ่งสารคดี เชิงท่องเที่ยวประวัติศาสตร์
ใส่ลงไปเรียบร้อยแล้วก็เอาซ็อกเก็ตถอด
วัฒนธรรมและสังคม
เสียบเข้าตูดนะฮะ
นะจะทำแนวนี้มาตลอดแล้วก็พอจะมีชื่อเสียงบ้างก็จากการทำเรื่องของประวัติศาสตร์และพอทำเรื่องประวัติศาสตร์เนี่ย ก็ต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ใช่ไหมฮะรายการที่เราทำแล้วเนื้อหาที่เราทำแล้วมีชื่อเสียงนะฮะเป็นที่รู้จักบ้าง สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะตามรอยสมเด็จพระนเรศวร ใช่ไหมฮะเรื่องของวัดวานะวัดวาอารามต่างๆวัดหลวงต่างๆครับเรื่องของแรกสร้างพระนครกรุงรัตนโกสินทร์นะครับไปจนถึงกษัตริย์มหาราช
ต้องไปหาลำโพงมาใส่นะครับ บานหายไปไหน เออ
กษัตริย์มหาราชหกตอนห้าพระองค์นะฮะซึ่งซึ่งความจริงมีเจ็ดพระองค์แต่เราทำนะห้าพระองค์หกตอน ตรงนี้แหละ ได้รับทุนจากกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ครับสี่ล้านแปด นะฮะและ ก็ได้จาก การทำเรื่อง
สายมันหายเดี๋ยวผมหาสายมาใส่ก่อนนะครับสต็อปไว้ก่อน
สังคมพหุวัฒนธรรม